กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ทำสิ่งใด ทำให้ดี ดีที่สุด เพียรอย่าหยุดความดีของเรายิ่ง อย่าหวังผลสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง ทุกทุกสิ่งย่อมดีที่เราทำ ทำสิ่งใดใคร่ครวญคิดให้ดี ว่าจะมีสิ่งใด ให้หมองช้ำ คิดดีแล้วทำไปย่อมวิเศษล้ำ จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้าหาตน